พบกับอาจารย์นันท์ Master Coach NLP นะคะ วันนี้มาขอวิเคราะห์ลายมือท่านผู้นี้นะคะ ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้เจ้าของลายมือมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดอะไรก็ได้ตามที่คิด จับเงินให้ได้เงิน จับทองให้ได้ทองนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ขอให้มั่งมีสีสุข สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ที่ให้ เส้นลายมือมาเป็นวิทยาทานนะคะ บุคคลท่านนี้ลักษณะจะเห็นได้ว่าเส้นสมอง โทษทีค่ะ เส้นชีวิตค่ะสั้น หยุดอยู่แค่นี้ ทั้งสองข้างนะ ข้างนี้ก็ทั้งซ้ายและขวา เส้นชีวิตสั้น ลักษณะแบบนี้บางคนถามว่าเส้นชีวิตสั้นอายุสั้นจริงไหม ไม่จริงค่ะ แต่ถ้าเป็นลักษณะสั้นทั้งสองฝ่ามือแล้วไม่มีเส้นอื่นๆใดๆอีกเลย ก็แสดงว่าเป็นคนอายุสั้น แต่คนนี้ไม่อายุไม่สั้นนะคะ อายุยืนเพราะว่ามีเส้นเสาค่ะ เส้นเสามารองรับนะคะ เกิดจากฐานเลยนะคะ เกิดจากเนินเนปจูนนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ มีเส้นเสานะคะ แล้วเส้นเสาเนี่ยอยู่ห่างเนินศุกร์มากๆ แสดงว่ามีชีวิตอยู่ต่างประเทศ น้องคนนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็มาอยู่ในประเทศไทย นานแล้วหลายปี ก็เป็นอันว่าลายมือบ่งบอกว่าถ้าลักษณะอย่างนี้ก็จะไปอยู่ที่ต่างแดนต่างถิ่นต่างที่เกิดหรือต่างประเทศ เพราะว่าห่างเนินศุกร์มากเลยมาอยู่บนเนินจันทร์นะคะ เส้นวาสนาอยู่บนเนิน เกิดรากฐานเกิดเนินจันทร์ ก็เป็นเส้น ลักษณะเหมือนเส้นช่วยชีวิตให้ชีวิตยืนยาวนะคะ แต่ว่าวิธีการนะคะ เส้นสมองค่ะ เส้นสมอง มาตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเส้นใจค่ะ เส้นใจที่เข้มนะคะ ลักษณะเข้ม แปลว่าเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น มุ่งมั่นในการทำงานเอาจริงเอาจัง แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี เพราะเส้นใจแยกเป็น ปากซ่อมนะคะ ทางด้านขวามือก็เช่นกัน เส้นใจก็ แยกนะคะ แยกเป็นปากซ่อมเหมือนกัน ค่อนข้างจะลง มาถึงที่เส้นสมองนะคะ แล้วก็สังเกตว่าเส้นสมองเหมือนขนานกับเส้นใจ เป็นคนที่ทำอะไรทำจริง มุ่งมั่น เป็นคนที่ทำงานเพื่ออนาคตของตัวเอง แล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจังนะคะ ลักษณะของบุคคลท่านนี้นะคะ เป็นรูป เหมือนกากบาท เป็นรูปกากบาทอยู่กลางฝ่ามือนะคะ ก็เป็นคนที่มีซิกเซนส์ มีสัมผัสที่6 แล้วก็มีลางสังหรณ์ มีเทพ เทวดาคุ้มครองปกป้อง แล้วก็ไม่ให้เป็นอันตรายนะคะ แคล้วคลาด สามารถแคล้วคลาดได้นะคะ ลักษณะลายมือ ก็เหมือนกับว่าเป็นรูปเกาะนะคะ รูปเกาะ ลักษณะนี้ ลักษณะ มาอยู่ที่เนินสุข ก็ชีวิตก็ บางครั้งก็มีปัญหานะคะ มีปัญหา มีอุปสรรค ลุ่มๆดอนๆ ก็ตามประสาของ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองต่างถิ่นนะคะ แล้วก็ภาษาก็สื่อสารกันไม่ได้ บางครั้งก็อึดอัดนะคะ ค่ะ เราก็มาดูเส้นการเงินนะคะ เส้นการเงินก็เป็นรูปอย่างนี้ แล้วก็เนินยุบลงไปนะคะ การเงินมีแต่ว่าต้องทำด้วยความอุตสาหะวิริยะนะคะ แล้วก็มี ธุรกิจเป็นของตัวเอง ใช้การเจรจานะคะ แล้วก็ ลายมือของน้องนี่ก็ไม่ค่อยมีเส้นใดๆ แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ได้คิดมาก เป็นคนที่ เรียกว่ามีสมาธินะ ทำสมาธิตั้งมั่นนะ ตั้งมั่น เป็นคนที่ใจจดจ่อมุ่งมั่นแน่วแน่นะคะ แล้วก็มีเส้นตรงเนินสุข เป็นเส้นกากบาทตรงเนินสุขนะคะ ก็ให้ระวังนะเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บของตัวเอง อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ มดลูก โรคกระเพาะลำไส้นะคะ ให้ดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ นอกนั้นก็ เนินทางด้านขวามือ ด้านขวามือเนิน พุธ เนินพุธ เนินอาทิตย์ แล้วก็เนินเสาร์เต็มนะคะ ก็แปลว่าเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นของตนเองนะ ค่อนข้างจะ ไปได้สวย การเงินก็ดีนะ แล้วก็หลักทรัพย์เส้นเสา มาหยุดตรงแค่เส้นสมองนะคะ ก็ แค่ 35 ดิ้นรนจน 35 ต่อจากนั้นก็ เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงชีวิตหลัง 35 มาแล้วนะคะก็เปลี่ยนแปลงชีวิต เราก็จะสามารถที่ทำงาน มีรายได้มั่งคั่งร่ำรวย เพราะว่าเนินเต็มนะคะเนินพุธเนินอาทิตย์ เนินเสาร์เต็ม ก็ค่อนข้างที่สามารถที่จะบริหารจัดการเงินแล้วก็ทำงานทำอาชีพสร้างรายได้ ให้กับตนเอง นับว่าบุคคลท่านนี้ก็ อายุไม่ได้สั้นตามที่ คนหลายๆคนเข้าใจว่าเส้นชีวิตสั้นอายุจะสั้นนะคะค่ะก็ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็มี มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็อดทนทำงานไปตามที่ อุปนิสัยว่ามุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาตนเอง ก็ขอให้น้องโชคดีนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ